ปีไหนยันเนี่ย
สองห้าสี่หนึ่งครับ
สองห้าสี่หนึ่ง อ๋อวันอัศจรรย์ตะวันแก้วเกิดขึ้นในวันอะไรก็ไม่ทราบจำไม่ได้แล้ว
ปิดแกนกลาง
วันปิดแกนกลาง คือปิดองค์พระแกนกลางใช่ไหมจ๊ะที่สร้างองค์พระแกนกลางสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาร่วมกันฉลองกัน อย่างสงบเสงี่ยมสง่างามเนอะ ปกติของเราเนี่ยแต่เรื่องภาพตรงนี้ยังไม่เกิด เป็นภาพนั่งสมาธิ เพราะของเราจะคุ้นกันอย่างเงี้ย เวลาเราจะปลื้มอะไรเราก็จะเงียบๆกันอยู่ภายใน นะครับปลื้มยิ้มยิ้ม โอ้แต่วันนั้นนะปีสี่หนึ่งเนาะ สองห้าสี่หนึ่ง โอ้ครูใหญ่ ดูเหมือนจะมีครูใหญ่ไม่ได้เห็นอยู่ องค์เดียวเนาะ นั่นเราก็เห็นหมดเลย หลวงพ่อตาท่านยังเห็นว่านั่งท่านนั่งทางขวามือครูใหญ่ ปกติ หมู่คณะของเรานี่ จะสงบเสงี่ยมสง่างามเวลานั่งธรรมะเอ๊ะวันนั้นครูใหญ่สังเกตนะ สังเกตเอ๊ะตอน ท้ายๆของแถวเอ๊ะทำไมชี้มือแล้วก็ ลุกฮือฮาเอ๊ะไม่เคยมีอย่างนี้ มาก่อนตั้งแต่สร้างวัดเนอะ นี่มันเป็นอะไรกันเนาะ แล้วแต่ก็ชี้ชี้ชี้ก็ทยอยชี้ชี้กัน เลยฮือฮากันไปแถวโบกธงไปแถวเลย นี่ครูไม่เล็กหรือพระเดชคุณหลวงพ่อตาเจโบท่านก็ หัน ท่านเอาเอาเอามือเท้า สองมือเท้าเท้าไปข้างหลังนี่แหละ แล้วท่านจะมองมองฟ้า ปกติท่านจะเชื่ออะไรยากนะจ๊ะ <laughs> มันสิยากมาก มันต้องชัดๆแล้ววันนั้นชัดไหม โอ้ชัดมากเลย <laughs> แล้วท่านก็พูดชัดๆออกมาอย่างช้าๆเนี่ย อืมนี่ท่านพยักหน้านิดๆนี่ ถ้ากูไม่เห็นกับตาเนี่ยนะ กูไม่เชื่อเลย แต่ไปเอาคำมาจากสมัยแปดร้อยกว่าปีเลย ในยกของว่ากุหลาบมันแหงไม่ใช่เนาะ แบบลำพึงไม่ได้พูดกับใครหรอก นี่กูเห็นกับตา แต่ถ้าครูไปเล่าให้ใครฟัง ใครไม่เชื่อกูกูจะไปเตะมัน <laughs> กูจะไปเตะมันแล้ว โอ้ทำไมดุจังเลยเนาะ <laughs> ชัดไหม เออ <laughs> นี่นะ เออท่านเท้าแขนเบื้องหลังสองข้าง จังยังจำภาพท่านได้ ไม่ไม่เห็นอยู่คนเดียว องค์เดียวครูไม่ใหญ่ เพราะไม่ได้หันไปกับเขา ได้แต่ดูสาธุชนทั้งหลาย อะไรมันเกิดขึ้น ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แต่แล้วหลังจากวันนั้นมากลายเป็นความผิดครูผู้ใหญ่ ที่ทำให้คนทุกคนเขา เห็นอย่างนั้น ซึ่งครูผู้ใหญ่ไม่ได้ทำเลยเนี่ย แต่ว่า เออกลายเป็นคนเก่งไปได้เนาะ บอกครูผู้ใหญ่ยิงเลเซอร์ ว้าว นี่ ใครดีนะไป ลงข่าวอย่างนี้นะเอาสักกองสิเออ <laughs> เพราะทำให้ครูผู้ใหญ่ดังนะ อ๋อ เขาท่า <laughs> อ๋อครูผู้ใหญ่ไปเก่งขนาดนั้นหรอกเนาะ ขนาดดวงตะวันไปอยู่ในกลางท้องพระเดชคุณหลวงปู่บนท้องฟ้านะ ก็เขาเห็นพร้อมกันทั้งหลายหมื่นคนอย่างนั้นเนี่ยไม่ทราบจะทำยังไงยกเว้นอยู่คนเดียว เนี่ยเออไม่ได้เหตุของเขาเนาะ จนกระทั่งวันนี้ยังไม่ได้ข่าวเลยเขาเอาเลเซอร์ยิงขึ้นไป แปลว่าครูผู้ใหญ่คนแรกของโลก นี่เนาะ <laughs> เอาสักคนสิ นี่ยังไม่รู้จักเลยเป็นยังไงเนาะ เอาเขาให้เราเก่งเอาโอเค เนาะ